เป็นเพื่อนกันค่ะ ยังคุยกันแบบเป็นเพื่อนอยู่ค่ะ
ใครเป็นคนบอกเลิกอะคะ
มันไม่ได้แบบเหมือนแบบบอกเลิกเพราะมีเรื่องผิดใจหรืออะไรกันเพียงแต่ว่ามันไม่มีเวลาให้กันค่ะ ก็เลยเลือกที่จะแบบเออลดลดสถานะมาเป็นเพื่อนกันดีกว่า แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังคุยกันอยู่
ใครเป็นคนลดบทบาทก่อนครับเราหรือเขาที่เป็นคน
สภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างคะตอน
มันคุยกันพร้อม ๆ กันน่ะค่ะก็เลยไม่ไม่ได้มีใครเป็นคนตัดสินใจอะไร
คนไม่มีเวลานี่คือเราหรือว่าเขา
เขาด้วยค่ะ ปรางด้วยปรางแบบทำงานทุกวันเลยช่วงนี้แล้วเขาเองก็กำลังโฟกัสไปที่อัลบั้มใหม่ของเขาค่ะ
นอกจากไม่มีเวลาแล้วยังมีเรื่องอื่นอีกไหมที่ทำให้
มาปางค่ะ
ไม่มีเลย
มีปัญหากัน
มือที่สามอะไร
ค่ะไม่มีเลยค่ะ
มาปางค่ะเขาบอกว่า
กลัวเพราะเขาเป็นศิลปินด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันเลยแบบ
คือมันจริงๆแล้วการคบกันปรางว่ามันต้องใช้เวลายิ่งคนที่เวลาไม่ค่อยตรงกันอยู่แล้วอย่างปรางกับเขาอะค่ะพอยิ่งไม่มีเวลาเนี่ยมันจะทำให้เข้าใจกันยากมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ดูใจกันมากี่ปีแล้วคะ
จริงๆรู้จักกันมา สามสี่ ปีแล้วค่ะ
แล้วนี่เลิกกันนานหรือยังอะคะ
มาปาง
ไม่นานค่ะก็จริงๆมันก็ไม่ได้เหมือนเลิกเลยเพราะว่าเรายังคุยกันอยู่เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยเหมือนเดิม
หรือว่าลดสถานะลงใช่ไหมคะ
แต่
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าเราเฮิร์ต
แต่เหมือนสภาพจิตใจเขาบอกว่าสภาพจิตใจเรา hurt มากตอนที่เลิกกัน
ความจริงแล้วนะปรางว่าทุกคนเวลาที่แบบเหมือนอะไรมันหายไปจากชีวิตมันจะรู้สึกแบบหวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ได้ hurt ขนาดนั้นมันต้องมีความรู้สึกอยู่แล้วแหละว่าแบบเหมือนอะไรหายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกวันนี้ยังได้คุยกันอยู่หรือเปล่าคะ
เสียดาย
คุยค่ะ
กับตัวเราล่ะครับ
เสียดายวันเวลาที่คบไหมคะ
hurt หนักขนาด
<chuckles>
ตัวเรา hurt หนักขนาด
hurt หนักขนาดไหนอะคะจริงๆก็ไม่ได้แสดงออกอะไรเลยนะก็ยังทำงานไม่มีค่ะ
ค่ะ
เสียดายวันเวลาที่คบกันมาไหมคะ
อืมไม่ค่ะทุกวันที่เคยคบกันเนี่ยมีความสุขมากแล้วก็
ค่ะ หลายคนเอาค่ะ
ค่ะ <chuckles>
แต่ก็มีคนมองว่าเพราะเราแบบเริ่มมีชื่อเสียงเริ่มดังก็เลย
เอาวันนี้ไม่เกี่ยวเลยอะพอดีเวลามันมันกลายเป็นว่าคืออย่ามองว่ามีมีชื่อเสียงเยอะขึ้นดีกว่ามองว่างานมันเยอะขึ้นก็เลยมันไม่ค่อยมีเวลาอะค่ะ
ปล่อยคู่ไหมคะปล่อยพอพอเริ่มมีชื่อเสียงเริ่มดังนอกวงการอะไรอย่างเงี้ยแบบมีไหมเลิกกัน
เออจริงๆบางของบางว่าบางไม่ใช่อะค่ะ
อืมหรือว่าเรามีตัวเลือกเยอะหรือเปล่า
ไม่ใช่เลยค่ะไม่ใช่
เหมือนกับว่าการคบกันเราจะไม่ค่อยเปิดให้เขาเท่าไหร่หรือเปล่ามาปางแบบว่าเพราะว่าเราก็ไม่ค่อย
จริงๆเมื่อก่อนคือเกรงใจคุณแม่ค่ะเกรงใจครอบครัวแต่ว่าสิ่งที่แบบคนรอบข้างเรารู้อย่างเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่าความสัมพันธ์เราเป็นยังไง
สิ่งนี้มีส่วนด้วยไหมคะที่แบบยังไม่เรียกแฟนสักทีเลยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่เกี่ยวค่ะ
คืออย่างล่าสุดพี่อุ๊บวิริยะเขาก็เชียร์ให้กติกให้คบกับเราแบบออกหน้าออก
โอ้โฮ
เรา
น่าจะเป็นกระแสคู่จิ้นมากกว่าค่ะคือมีแบบเอ่อแฟนคลับอยากให้คบกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นแนวคู่จิ้นมากกว่า
มีโอกาส
มีโอกาสไหมคะที่จะแบบกลับมาฟรุ้งฟริ้งเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆมองว่ามันอยู่ที่อนาคตถ้าเราสามารถปรับเวลาปรับให้มันลงตัวได้แต่ว่าตอนนี้น่าจะยังค่ะ